ไปพูดคุยกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าประเมินทิศทางของการลงทุนในทองคำช่วงนี้นะคะ ประเมินแล้วเราจะติดตามปัจจัยอะไรบ้าง แล้วก็มีกลยุทธ์การลงทุนที่จะประสบความสำเร็จอย่างไรดีคะ
ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะจริงๆแล้วสำหรับด้านทองคำก็ติดตามรอ ผลการประชุมของทางเฟดนะคะซึ่งจะประชุมกันวันที่ 17-18 ธันวาคมนี้นะคะเกี่ยวกับตัวมาตรการตัว QE นะคะว่าจะมีการปรับลดลงไหมนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำก็มีการดีดตัวทะลุแนวต้านด้านบนบริเวณ 1,250 เหรียญขึ้นมาได้นะคะซึ่งเป็นจุดที่เราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านตรงนี้นะก็ถือว่าตอนนี้สิ้นสุดขาลงในระยะสั้นนะคะแล้วก็ราคาทองคำนะคะสำหรับวันนี้ก็เคลื่อนไหวที่ระดับ 1,260 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานค่าเงิน US ดอลลาร์ก็อ่อนค่ามานะคะก็ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะก็อาจจะเข้ามาซื้อในระยะสั้นได้นะคะแล้วก็ปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะแนวรับของวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,250 เหรียญแล้วก็ 1,240 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ระดับ 19,000 บาทแล้วก็ 18,900 บาทนะคะส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ระดับ 1,267 เหรียญแล้วก็ 1,275 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ระดับ 19,250 บาทแล้วก็ 19,350 บาทนะคะส่วนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็ ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะซึ่งจะมีในวันสำคัญก็คือวันพฤหัสนะคะก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามนะคะแล้วก็คาดว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็หลังจากที่ทะลุ 1,250 ขึ้นมาได้ก็คาดว่าสำหรับกรอบสัปดาห์นะคะก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,225 เหรียญจนถึง 1,290 เหรียญนะคะที่ระดับ 18,750 บาทจนถึง 19,600 บาทค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ